สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ซึ่งท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านได้นะครับทั้งในเรื่องของออนไลน์หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของ หนังสือพิมพ์ที่เป็นเล่มหรือว่าเป็นฉบับก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีเสียงฝนตกลงมาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องตระหนกตกใจเหมือนกับจิ้งจกตกใส่อกเสื้อกันไปหรอกนะครับอันนี้เป็นบทสรุปในช่วงท้ายของคอลัมน์ในวันนี้ด้วย ซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยครับตามสไตล์ของคุณเปลวนะครับเรื่องของ ห้าต่อสี่ เมื่อวานนี้ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเปลวใช้คำว่ามันก็เป็นขั้นตอนปกตินั่นแหละครับเพียงแต่ว่า มันมีตอนท้ายของบทความวันนี้เนี่ยคุณเปลวก็ไปหยิบยกเอาคำทำนายของ โหราจารย์อย่างคุณฟองสนานจามอนจันทร์ หรือบางคนเรียกว่าป้าฟองแต่ผมไม่เรียกพี่ฟองนะครับ ก็เอามาให้อ่านกันอ่านแล้วบอกตามตรงว่าบันเทิงครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้กรณีที่มีมติออกมาอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเรามีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์วิตกกังวลว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ายังไง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับวันนี้คุณเปลวเนี่ยพาดหัวเอาไว้บอกว่าหยุดคนเดียวได้ทุกคน น่าจะตอบคำถามตรงนี้ได้นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวตั้งข้อสงสัยก่อนเลยว่าอ้าวตกลงญาติฝ่ายไหนของใครตายแหละครับเนี่ย แม่เห็นสสเพื่อไทยกับสสก้าวไกลเนี่ยเขาแต่งดำไปประชุมสภากันเมื่อวานนี้ แล้วยิ่งพอเห็นเขาขึ้นป้ายบอกว่านายกเถื่อนไว้อาลัยด้วยแล้วเนี่ยผมเนี่ย โอ้ใจหายแวบเลย ที่ใจหายนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่านายกเถื่อนของแท้เนี่ยจะเป็นใครไปได้ล่ะครับนอกจากญาติผู้ใหญ่สองตัว คือตัวผู้ตัวเมียของเพื่อไทยเขานั่นแหละครับ ที่โกงทั้งชาติแล้วก็หนีคุกหนีคดีไปเป็นสัมภเวสีอยู่เมืองนอกนั่นแหละครับแล้วก็อีกคนหนึ่ง ไม่ถึงขั้นนายกซะทีเดียวเพราะเป็นได้แค่นายกโซเชียลกับนายกโซเดียมแค่นั้นเองเที่ยวไปปลุกสามนิ้วรับจ้างล้มเจ้าแล้วก็ไม่ได้ผลขึ้นมาก็เลยหลุบหัวหลบหางไปวางแผนเปิดประตูบานที่สองบานที่สามกันต่อที่ฝรั่งเศสกันตอนนี้นี่แหละครับ ตกลงใครกันแน่ครับ เป็นหนึ่งในสามนี่หรือเปล่าคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเนาะสงสัยครับสงสัยคุณเปลวสงสัยนะครับ เอาละ เวรกรรมน่ะมันตามทัน ก็เลยเป็นเหตุให้สมาชิกแดงส้มสามนิ้ว เลยต้องแต่งดำไว้ทุกพร้อมหน้ากันเมื่อวานนี้เลยนะครับเอาอย่างนั้นเลยเพิ่งจะมาพอเข้าใจได้ก็ตอนบ่ายๆนั่นแหละครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้แถลงด้วยเสียงเอกฉันท์เก้าเสียงนะครับบอกว่ารับคำร้องวาระแปดปีของนายกประยุทธ์ที่ฝ่ายค้านเนี่ยเขายื่นผ่านประธานรัฐสภามาให้ศาลตีความรับเอาไว้เพื่อวินิจฉัยนะครับเรียบร้อยเก้าเสียงเลย แล้วก็ต่อด้วยห้าต่อสี่ครับให้นายกเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ช้าๆนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยห้าเสียงเนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ประกอบไปด้วยรายนามดังต่อไปนี้ครับหนึ่งนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์สองนายทวีเกียรติมีนกนิษฐ์สามนายจิรติทวานนท์สี่นายวิรุณแสงเทียนและห้านายนพดลเทพพิทักษ์ส่วนอีกสี่เสียงข้างน้อยเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนายวรวิทย์กังศศิเทียมประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมสามนายบรรจงศักดิ์วงปราดและสี่นายปัญญาอุชชาชน อ่ะก็พอรู้เรื่องรู้ความกันนะครับพอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ค่อยหายโง่หน่อยนะครับว่าที่เพื่อไทยเขาทำป้ายแผ่นโตบอกว่านายกเถื่อนเกลื่อนโซเชียลไปหมดเนี่ยนะครับเขาหมายถึงพลเอกประยุทธ์ครับ ที่เขาดาวกันมาตั้งแต่สองยามเมื่อคืนก่อนแล้วนะครับว่าเข้าเขตยี่สิบสี่สิงหาเป้งหมดเวลาประยุทธ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นนายกเถื่อน ว่าอย่างนั้นแหละครับ โธ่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 น่าเอ็นดูจริงๆนะครับน่าเอ็นดู น่าลูบหัวพวกขบวนการล้มตู่ชูโจรซะจริงๆแม่ไอ้เรื่องคิดหยาบคิดริษยาแล้วก็ไม่มีใครเกินจริงๆนะครับแล้วก็พวกนี้แหละครับที่จะมี tradition อย่างหนึ่ง คือเรื่องไหนก็ตามเนี่ยที่ศาลตัดสินถูกใจและเป็นประโยชน์กับฝ่ายตนก็จะยกยอชื่นชมว่าศาลเนี่ยยุติธรรมครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องไหนเนี่ยมันตรงกันข้ามคือผลออกมาแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่ถูกประโยชน์ฝ่ายตนเนี่ยก็จะมีการประณามทันทีว่ายุติไม่เป็นธรรม เหมือนกันหมดทั้งโคตรเลย ทั้งโคตรขบวนการโจรเลยเหมือนกันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกครับที่จะได้ยินเสียงสัมโมทนียกถาจากหัวหน้าเพื่อไทยต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับชลน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยณเวลานี้ ชลน่านบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านรวมถึงพี่น้องประชาชนขีดเส้นใต้นะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวค่อยกินครับฟังคำนี้ก่อนรวมถึงพี่น้องประชาชนชื่นชมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านได้ใช้ทั้งหลักนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์ในการวินิจฉัยตามที่เราร้องขอขีดเส้นใต้อีกเส้นหนึ่ง แม้ว่าจะมีการเลื่อนลำดับของพลเอกประวิตรขึ้นมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการแต่ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ขีดเส้นใต้เส้นที่สามนะครับความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ซึ่งก็อยู่จริงๆครับ เพราะแค่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยแค่นั้นเองนะครับ ชลน่านบอกต่อ บอกว่าแต่สิ่งที่ฝ่ายค้านได้แสดงท่าทีแล้วก็มีความเห็น ว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เข้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ขีดเส้นใต้คำว่าเพื่อให้เข้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรี ชลน่านบอกต่อครับบอกว่าเชื่อว่าทั้งสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาเนี่ยจะสามารถทำหน้าที่ได้โดยรวดเร็วและมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนขีดเส้นใต้อีกครับ คำว่ามีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน ชลน่านยังไม่หยุดครับยังบอกต่อบอกว่าเราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้นใต้อีกแล้วครับ เราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบขีดเส้นใต้อีกเส้นหนึ่งก็แล้วกัน ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องรับภาระและก็จะเป็นความสวยงามของรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าประชาชนก็จะชื่นชอบ แม่ จำเป็นต้องขีดเส้นใต้อีกแล้วกับคำว่าประชาชนก็จะชื่นชอบ นี่แหละครับ ท่าทีของท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยเราที่ชื่อว่าชลน่าน คุณเปลวตั้งคำถามอย่างนี้ ถูกใจไหมล่ะครับ น่าจะถูกใจนะครับที่ศาลเนี่ยให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เลยกล่าวชื่นชมออกมา เอาอย่างนี้ผมสมมุติกันแล้วกันผมหมายถึงคุณเปลวนะครับสมมุติสมมุติว่าเสียงห้าต่อสี่เนี่ย ถ้ามันกลับกันล่ะ กลับกันเอาเป็นว่านายกไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วครับชลน่านเนี่ยจะบอกว่าชื่นชมแบบนี้หรือเปล่าอยากจะรู้จังนะครับอันนี้ตั้งคำถามเอาไว้ก่อนแต่อย่างว่านั่นแหละครับ ไอ้คำว่าสันดานเนี่ย มันก็คือสันดานมันยังค่ำ ศาลท่านใช้ดุลยพินิจตามตัวบทตามกฎหมายนะครับไม่มีคำว่ามุขโขโลกนะคือไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้นทุกคดีเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมตามมาตรฐานขนาดนั้นแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่พอใจได้คืบแล้วจะเอาศอกแล้วก็ใช้ทัศนคติเถื่อน เชิงคุกคามให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกไปเองเลยเนี่ยเราอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะได้ไม่ต้องรับภาระ ถามสักคำสิครับชลน่านครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรครับ เขามีหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยข้อขัดแย้งทางกฎหมาย ให้เป็นที่ยุติใช่ไหมครับหน้าที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือใช่ครับในเมื่อใช่เนี่ยนะครับ การตีความกฎหมายว่าในเรื่องแปดปีของนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ภาระของศาลถูกต้องไหมครับชลน่านครับ นั่นแหละครับ คือที่ชลน่านพูดแบบนั้นเนี่ย ฟังดูแล้วมันก็ไม่ต่างไปจากการแบะท่านักเลงสักเท่าไหร่เลยเรียกว่าเป็นเชิงข่มขู่แบบเป็นในๆด้วยซ้ำไปจริงไหมครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าท่านนายกลาออกจริงๆแล้วก็ทิ้งปมขัดแย้งในประเด็นนี้ให้เป็นปัญหาทางกฎหมายคาราคาซังกันต่อไปเนี่ย มันจะเป็นความสวยงามของรัฐธรรมนูญตรงไหนล่ะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ สวยตรงไหน แล้วที่ชลน่านพูดออกมาเนี่ย keyword ตรงที่บอกว่าเราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องรับภาระไอ้ keyword ตรงเนี้ย แบบนี้แหละครับภาษาโจรเนี่ยเขาเรียกว่าทั้งขู่ทั้งปลอบนะครับ คำว่าเราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบศาลก็ไม่ต้องรับภาระเนี่ยนะครับถ้าแปลกันแบบตรงตัวแล้วคืออะไรก็คือว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นคุณกับนายกรัฐมนตรีแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญมีภาระแน่ๆทีนี้ไอ้คำว่าภาระในวงการนักเลงกับวงการอสุรกุยเนี่ยเขาหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ เขาหมายความว่ามีงานนะครับ มีคำว่ามีงานนี่แหละครับงานคืออะไรงานก็คือว่าเมื่อศาลวินิจฉัยแล้วไม่ได้ดังใจของขบวนการล้มตู่ชูโจร ก็จะใช้วิธีการนอกกฎหมายก็คือการลงถนนนั่นแหละครับอันนี้แหละครับเขาเรียกว่ามีงานจลาจลเมืองตามสันดานถนัดนั่นแหละครับจากชื่นชมศาลก็จะกลายเป็นการ ชิงชัง คุกคามกลายเป็นการหยามหมิ่นศาลว่ายุติไม่เป็นธรรมบ้างก็อย่างที่เป็นมาแล้วทุกครั้งนั่นแหละครับ ล่าสุดได้ยินไหมครับไอ้เจ้าโทนี่เอ๋งเนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการพูดถึงศาลในคลับเฮาส์ทำนองไหนบ้าง พูดต่อหน้าหมาสามตัวเลยที่คอยเลียตีนอยู่หน้าจอเป็นประจำนะครับแล้วก็ขอสักทีนะครับชลน่านครับ จะอ้างถึงใครก็อ้างไปเถอะครับแต่อย่าตีขลุมแล้วอ้างว่าพี่น้องประชาชนเข้าไปในการกระทำของพวกคุณได้ไหมครับเดี๋ยวคนที่เขาเป็นพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่สบายใจกัน แล้วก็ยิ่งที่ชลน่านบอกว่าผมเชื่อว่าประชาชนก็จะชื่นชอบไอ้คำคำนี้เนี่ยนะครับโอ้ยฟังแล้วจะอ้วก จะอ้างขบวนการของพวกคุณก็ระบุไปเลยแต่อย่ามาอ้างว่าประชาชนก็จะชื่นชอบ ชอบตีขลุมแบบนี้นะครับไม่มีหรอกครับประชาชนที่ไหนหรอกชื่นชอบการบีบให้นายกลาออกไม่มีหรอกครับ หรือประชาชนที่ชื่นชอบวิธีการในลักษณะเชิงข่มขู่ศาลแบบนั้นเนี่ยไม่มีครับการที่ศาลสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดหรือไม่ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่มันก็เป็นเรื่องปกติตามขั้นตอนปฏิบัติอยู่แล้วนะครับดีซะด้วยซ้ำไปที่ศาลเนี่ยให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่รอคำวินิจฉัยเพราะอะไรรู้ไหม คืออย่างนี้คุณเปลบอกว่าผมเห็นว่าได้ด้วยกันหมดทุกฝ่ายนั่นแหละ ได้แรกคืออะไรได้แรกก็คือว่าศาลเนี่ยก็จะได้รับคำชื่นชมในเรื่องของมาตรฐานที่ว่าไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น ได้ที่สองครับพลเอกประวิตรก็ได้นั่งเก้าอี้รักษาการนายกรัฐมนตรีจะเรียกว่าสมใจก็ได้นะครับ ได้ที่สามคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย ซึ่งเหนื่อยรากเลือดมาโดยตลอดก็จะได้พักบ้างในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังอยู่ครับ ได้ต่อมาก็คือพวกม็อบล้มตู่ชูโจรเนี่ยก็จะได้มีทางลงไงครับ และได้ต่อมาก็คือฝ่ายค้านกับครอบครัวใหญ่ของเพื่อไทยนั่นแหละครับจะได้ตะโกนออกมาได้ว่าเราชนะอีกแล้วพ่อแมวจ๋าอาปูจ๋าตะโกนออกมาเลย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือนี่นะครับที่จะเป็นเกมวัดใจ มิตรร่วมตายสหายร่วมทางมันจะได้รู้กันจะชัดกันสักทีหนึ่งว่าใครเป็นใครแบบไหนอย่างไรซึ่งก็จะได้เห็นกันในช่วงนี้เนี่ยแหละครับ ทีนี้ ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาปลายเดือนกันยา ว่าลุงตู่จะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยนะครับ คุณเปลวก็ไปหยิบยกเอา บทกวีมาบทหนึ่งขึ้นมาอ่านให้ฟัง เป็นบทกวีที่บอกว่าอย่างนี้ครับราหูมาต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุราลัย จะจากพลากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญ สั้นๆ แต่แปลความเนี่ยแปลความได้ว่านั่นคือมีโอกาสตกจากตำแหน่งหรือว่าได้ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือผู้นำในองค์กรต่างๆเป็นระยะระยะให้ตื่นเต้นและก็เร้าใจตลอดจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ว่าเองนะครับแต่ว่าแม่หมออย่างฟองสนานจามรจันทร์เนี่ยเขาไปถอดรหัสดาวแล้วก็บอกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับพอได้จังหวะก็เลยเอามาเล่าต่อให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เข้าลักษณะนี้แล้วเนี่ยผลลงท้ายเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าเมื่อร้ายต้นเนี่ยปลายมันก็จะกลับมาดีเสียไปก็จะได้กลับคืนมา ลูกพระพายนะครับแค่ลมพัดก็ฟื้นแล้วครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปตื่นตระหนกเหมือนกับจิ้งจกตกใส่อกเสื้อกันไปหรอกครับ